เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีติดตั้งกล้องรุ่น ซี บี เจ็ดหก นะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะ อันนี้เป็นกล้องของ vstarcam นะ แอปพลิเคชันที่ใช้ก็ใช้เป็นแอปพลิเคชัน OCamPro นะครับ มีหลายคนอยากให้ผมทำวิธีติดตั้งให้ดูนะ ตัวกล้องเนี่ยมันไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะรุ่นเนี้ย เสียบไฟเลี้ยงให้เรียบร้อยนะครับ เสียบไฟเลี้ยงด้านหลังกล้องเนี่ยของรุ่นนี้นะ ด้านหลังนะครับ มันจะมีสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้ มีปุ่ม reset อยู่ตรงนี้ มีช่องเสียบเมมอยู่ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาลองดูวิธีติดตั้งกัน แล้วก็มือถือนะครับ ต้องเชื่อม Wi-Fi บ้านที่เป็น สองจี ให้เรียบร้อยนะ แล้วเข้าระบบลงทะเบียนนะครับ ผมจะไม่ได้สอนวิธีการลงทะเบียนนะ ให้เข้าระบบลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้ก็แอป OCamPro นะครับ วิธีตั้งเสียบไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ เลื่อนสวิตช์ด้านหลังเป็นสวิตช์ on มันจะมีไฟติดตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ แค่เลื่อนสวิตช์ on เดี๋ยวดูนะ แอปพลิเคชันมันจะ detect Wi-Fi กล้องทันทีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ซี บี เจ็ดหก ของ vstarcam นะ เป็นกล้องจิ๋วที่ใช้ Wi-Fi นะครับ โอเคนะฮะ รอให้กล้องทำงานแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวระบบแอปพลิเคชันมันจะไป detect เห็นไหมฮะ มัน detect ทันทีนะครับ ที่กล้องทำงานที่ Wi-Fi กล้องทำงานมันติดตั้งง่ายมากนะ ตัวกล้องมี เอ พี Mode นะครับ พอเปิด on ปุ๊บ Wi-Fi กล้องทำงานทันที ตัวแอปพลิเคชันมัน detect Wi-Fi กล้องแล้วกดเชื่อมกลับเลย
Select the Wi-Fi network you want to connect to.
พอมาถึงหน้า นี้มันจะถาม รหัส Wi-Fi บ้านนะครับให้ใส่รหัส
Please check whether the device supports five G Wi-Fi.
Wi-Fi บ้านเข้าไป ใส่รหัส Wi-Fi บ้านเสร็จปุ๊บ กดต่อไป แล้วกดยืนยันนะครับ อันนี้คือการยืนยันรหัสผ่าน Wi-Fi บ้านว่าถูกนะครับ กดยืนยัน แค่นี้ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้วย ซี บี เจ็ดหก นะครับ ของ vstarcam นะ ตัวนี้เป็นของ vstarcam นะฮะ วิธีติดตั้งก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องรอ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ กดเริ่มต้นใช้งาน กดข้าม กดเริ่มต้นใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ภาพมาเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะครับ ผมไม่ได้เปิดสิทธิ์นะ กดฉันรู้แล้ว ภาพขึ้นทันที ให้เล็งทางด้านขวามือบนจะต้องมีคำว่าออนไลน์นะครับ ภาพจะขึ้นเลย เรียบร้อย ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ซี บี เจ็ดหก ของ vstarcam นะฮะ ติดตั้งง่าย ติดตั้งง่ายมากนะครับ นี่นะ ตัวกล้องรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ความคมชัด สามล้านพิกเซล ขนาดภาพสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี นะครับ โอเค วิธีติดตั้งก็จะประมาณนี้เลย ใครสนใจสั่งซื้อกล้องรุ่นนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ โอเค